ตัวเนี้ยรายละเอียดสุดยอด
อืม
ถ้าเตะ
ยืนฉีกขาแล้วก็เห็นในโพสต์นะ
ใช่ แล้วก็ถ้ายืนกอดอกเนี่ยมันจะเป็นสไตล์ของ God Gundam เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ robo cafe นะครับ
จากช่องนุ้มโมเดลเลอร์ครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะตอนนี้ก็คือ God Gundam
God Gundam
สเกล RG
RG
1:144
ก่อนหน้านั้นมันเคยออกไหม
ก่อนหน้านั้นมันเคยออกเป็น HG กับ MG
HG
ตอนนั้นที่ God Gundam ออกมาเนี่ยที่เป็น
อืม
MG นะ ยังไม่ค่อยดีเท่าตอน MG ตัวหลังๆตอนนี้
อ่า
เพราะฉะนั้นตัวนี้ที่ออกมาที่รีเป็น RG เนี่ย
อืม
เขาน่าจะใส่ลูกเล่นอะไรไปหลายๆอย่าง
เท่าที่ดูคลิปคร่าวๆเหมือนข้อต่อการพับการโพสท่าเนี่ยสุดๆเลย
ใช่ใช่และรายละเอียด detail สวยมาก
จัดเต็ม
สวยอยู่สวยอยู่
อ่า
ผมจะขยายอย่างนี้ RG เนี่ยจะเป็นสเกล1:114
ผมว่ามันเล็กนะสำหรับผม ผมว่ามันไม่รู้อ่ะส่วนตัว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 แต่เหมือนคอนเซปต์
ส่วนตัวนะส่วนตัว
RG คือขยับได้เทพๆเหมือน MG แต่ไซส์เล็กเท่า
เป็น 1:114 ใช่ใช่ใช่คืออย่างนี้เขาไม่ได้ทำ
HG ป่ะ อ่า
God Gundam เนี่ย
อืม
เป็นเวอร์ชัน2 เหมือนอย่าง Freedom เนี่ยมันทำออกมา 1.0 2.0 อะไรเงี้ย
อ่า
แต่ God Gundam เนี่ยเขายังไม่ได้เลือกทำ MG ที่เป็นเวอร์ชัน2 เขาก็เลยหนีไปออก
อ่า อ๋อ RG แทนราคาถูกกว่าด้วย MG กับ
RG ออกมา ผมเห็น
RG ยังไง MG ก็แพงกว่า
ใช่ใช่ที่เขาเปิด P อยู่ล่าสุดก็1,000 กว่าบาท
พันกว่าบาท
อันนี้เราพูดถึงสำหรับแฟนพันธุ์แท้กันดั้มตัวเนี้ยรายละเอียดสุดยอด
อ่า ควรจะต้องมี
ถ้าเราไม่ติดตรงเรื่องสเกลมันนะ
อ่าอืม
ถ้าเตะ
ยืนฉีกขาแล้วก็เห็นในโพสต์นะ
ใช่ แล้วก็ถ้ายืนกอดอกเนี่ยมันจะเป็นสไตล์ของ God Gundam เลย
อืม
ในเรื่องนะ ในเรื่องมันจะยืนกอดอกแบบนี้
ถ้าเป็นปกติไม่น่าจะโพสต์ได้
จะไม่ได้ ใช่ใช่
งั้นตัวเนี้ยเขาเลยออกแบบมาในกลไก
ค่อนข้างดี
ช่วงแขนให้สามารถทำท่ากอดอกได้
ค่อนข้างดีแล้วก็อีกโหมดหนึ่งที่น่าดู
อืม
ก็คือ God Gundam เนี่ยมันจะมี super mode
อืมซูเปอร์โม
ปีกมันจะกาง
สวยชอบพวกแนวติดปีกนี่
โอ้ยได้หมด God Gundam ผมก็ดู
อ่า
ผมนี่สาย super robot เลย God Gundam ที่ผมเล่นครั้งแรกนะ ชิน Super Robot ที่เป็นตัวใหญ่ ก่อนที่มันจะมาเป็นภาค F
อันนี้คือในเกมถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ที่ผมชอบก็คือในเรื่องเนี่ยก็คือ super mode
อ่า อือฮึ
แล้วเวลามันจะใช้ God Finger เนี่ยหรือ Shining Finger ถ้าเป็น
อืม
Shining Gundam นะโดมอนเนี่ยมันจะอารัมภบทก่อน ใครอยากไปดูว่ามันสะใจขนาดไหน ดูไอ้นี่ก็ได้ Super Robot ภาค T อ่ะคือตอนที่มันใช้ท่าไม้ตายอ่ะนั่นน่ะไปดูตอนมันอารัมภบทตอนนั้นน่ะเสียงมันจะแบบแตกๆก็คืออะไรของมันก็ไม่รู้นั่นน่ะ
ท่าไม้ตาย อ๋อ <laughs>
俺のこの手が真っ赤に燃える。勝利をつかめと轟き叫ぶ。爆裂ゴッドフィンガーヒートエンド。
มันก็ได้อารมณ์ดีคือในเรื่องมันก็สนุก เพราะว่ามันเป็นกันดั้มที่ต่อสู้กัน
อ่า
เหมือน Street Fighter
อ๋อ
ไม่ได้มีปืนเลเซอร์ ไม่ได้มีอะไรคือ
สู้กันด้วยท่าทางนี่แหละ
เหมือนกับกันดั้มในแนวดราก้อนบอลน่ะ
อ่าโอเคเข้าใจ
แล้วแม่งยิงคล้ายๆพลังคลื่นเต่าเลยไอ้ท่าไม้ตายมันที่มันยิงออกมาอย่างเงี้ย
เออ มีปล่อยแสง
คือผมก็ว่ามันสนุกดี
อือฮึ
ตัวเนี้ยน่าสนใจมาก
ก็น่าสนใจ
ลองดูว่าลูกเล่นเขาตั้งแต่เรื่องจุดขยับ แล้วก็การแปลงเป็น super mode แล้วก็รายละเอียดของตัว God Gundam ตัวเนี้ยจะทำออกมาได้ดีขนาดไหน
อืม อืม
ซึ่งใน RG ที่ผ่านมาเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าไม่ด้อย
อืม ไม่ด้อยไม่ด้อย
ไม่ด้อยกว่า MG ใช่
ซึ่งก็เคยต่ออยู่ตัวหนึ่งแต่เหนื่อยหน่อยเพราะชิ้นมันเล็กหน่อย <laughs> จะเหนื่อยหน่อย
<laughs> ปัญหาของ RG ก็คือชิ้นมันเล็ก
อืม ชิ้นมันเล็ก
ถ้าหล่นไปนี่ไม่ต้องหาเลย
เออมันไม่รู้สาบสูญไปที่ไหน
แต่ถ้าสำหรับคนที่ชื่นชอบกันพาแล้วตัวนี้นี่ผม
เออ ยังไงก็ต้อง
แนะนำมัน MG มันยังไม่ทำเป็นเวอร์ชัน2 ใช่ไหม
อ๋อก็เลยเอานี้มาเสริมไว้ก่อน
มันก็เอา RG เนี่ยมาลองก่อน ถ้าเกิดยอดขายดีเผลอๆอาจจะมี MG มาให้ดู
อ่าเมตาบิลเลยปะ <laughs> มีไหม
Metal Build ผมว่ายังไม่น่ามา
ยังไม่มาใช่ไหม
ตอนนี้ Metal Build จะวนเวียนอยู่กับ Seed a t e
แอสเทร
Double O
อืมออกวนไปเวียนมาเวียนไปวนมา
แล้วก็ F91 ตอนนี้วนวนอยู่แค่นี้ ตัวล่าสุดของ Bandai จะเป็น Hi New Gundam คือ Metal Build เนี่ยสไตล์ต้องอลังการ
ต้องชุดแต่งทรงเครื่อง
ใช่ใช่จะเป็นอย่างนั้นมากกว่าส่วน
อืม อ่า
God Gundam มันไม่ได้มี part เสริมอะไรพี่
อ่า
มันมีเต็มที่มันก็เป็น
ก็เลยอาจจะ
super mode
ไม่ถูกใจเขา
ใช่ใช่เพราะฉะนั้น God Gundam เนี่ย สาวกกันพลาเนี่ยต้องไม่ควรพลาด
ผมแนะนำว่าถ้าชอบอ่ะพีไปเถอะแต่
ถ้าคนที่ยังไม่รีบก็รอดูก่อนก็ได้แต่ถ้าคนชอบจริงก็คืออันนี้เรา
ก็รอ พีไว้
pre ไว้ก็ได้อะไรเงี้ยฝากไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับ
อืม
คลิปนี้นี่โฆษณาให้เต็มที่แล้วนะครับ RG God Gundam
RG นะครับติดต่อได้ครับติดต่อช่องนุโมเดลเลอร์ครับ
<laughs> นุโมเดลเลอร์ ก็เป็นคลิปสั้นๆ แล้วกันเดี๋ยว
โอเค
ยังไงมีคลิปต่อไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย
ครับผม
ในรายการอะไรนะพี่
รายการ RoboCafe
ช่องอะไรนะพี่
นุโมเดลเลอร์
โอเคครับ
เริ่มจำได้แล้วเริ่มจำได้แล้วโอเคครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับผมครับ